ครับ วันนี้เฮามาเล่าค่าวหงส์หินกั๋นต่อนะครับ ก็ต๋อนอันบทตี้ 8 นี่ก็ได้ไปอยู่ 16 ต๋อนแล้วนะครับ มาตะวานะ วันนี้เป๋นต๋อนตี้ 17 นะครับ หันก่อ อันต๋อนตี้แล้วก็อันพญายักษ์ <laughs> วัสโลเปิ้นก็ยกลูกสาวของเปิ้นแล้วนะครับ <laughs> ทำอัน จะยกลูกสาวหื้อละ ก็กุมารน้อยเปิ้นว่าใดบ่ฮู้ ก็ลองมากอยวันนี้แล้วครับ หันก่อ ครับ ก่อนตี้เฮาจะไปเล่ากั๋นต่อ เฮามากอยลักษณะของก๋านเล่าของเปิ้นก่อนนะครับ หันก่อ เนี่ย ค่าวอัน <laughs> ค่าวหงส์หินนะครับ หันก่อ ค่าวหงส์หินนะ เปิ้นเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ เนี่ย ค่าว เปิ้นมีหลักก๋านของเปิ้นนะครับ หันก่อ เจ็ดตั๋วเตียว สามตั๋วเหลียว บาทหลังบาทหน้า <laughs> เนี่ย เจ็ดตั๋วเตียว บาทหลังบาทหน้า มันก็จะทำหื้ออัน วรรคตี้ 1 และวรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะเน้นเป๋นสามกำเป๋นส่วนใหญ่นะครับ หันก่อ ถ้ามันอธิบายอันข้อความมันบ่ชัดนะครับ อธิบายข้อความบ่ชัด เปิ้นก็อนุโลมมาเป๋นสี่กำได้ อย่างเช่น กุมารน้อย อันนี้เนี่ย แก้เก้อ อำพราง อันนี้เนี่ย ว่ากั๋นแล้วไปเนี่ย วันนี้สี่กำมีหมด <laughs> อันนี้เนี่ย หันก่อ แต่มันก็จะมีอันนี้เนี่ย จักเนิ่นจ๊า หันก่อเนี่ย จักเนิ่นจ๊าเนี่ย จักเนิ่นจ๊า หันก่อ เนี่ย มันก็จะมีเน้นหื้อเป๋นสามกำก่อนนะครับ หันก่อ แต่ถ้ามันบ่ได้ก็หื้อมันเป๋นสี่นะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ทีนี้เฮามาไล่กอยนะครับ หันก่อ เมื่อฮู้หลักก๋านนั้น ก๋านเขียนค่าวเปิ้นแล้ว เฮาก็มากอยแล้วครับ หันก่อ อันฉันทลักษณ์นะครับ เฮามากอยฉันทลักษณ์นะครับ หันก่อ ขยับ ขยับหน่อยนะครับ <laughs> ได้ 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 ฉันทลักษณ์ก็คืออันค่าวนั้นน่ะ เปิ้นมีอยู่สามบาทเต้าเอี้ยนะครับ หันก่อ หนึ่ง สอง สาม เนี่ย ยกเว้นนะครับ ยกเว้นอันอย่างตะวานะ เปิ้นยุบลงบาทเนี่ย มันก็เหลืออยู่สองบาทนะครับ หันก่อ มันก็เลยอันเนี้ย เนี่ย มันก็เลยมาค้างอยู่นี่สองบาท หันก่อ มันก็เลยเนี่ย บาทสองและบาทสาม หันก่อ มาค้างอยู่ตี้นี่ หันก่อ ตะวานี่เอาบาท ยุบลงบาทไปแล้วนะ หันก่อ เอา มันก็เหลือสองบาทนี่นะครับ หันก่อ อัน มันมีอยู่สามบาทนะ หันก่อ แต่ละบาทมันมีอยู่สี่วรรคนะครับ หันก่อ <laughs> ใต้วรรคนั่นน่ะ อันเปิ้นจะกำหนดเสียงนะครับ บ่ใจ้ว่าอันเขียนกั๋นไปเลยนะครับ ค่าวเปิ้นกำหนดเสียง ใต้วรรคแต่ละวรรคว่าเปิ้นกำหนดเสียงว่าเป๋นลงเสียงนั้นเสียงนี้นะครับ เฮามากอยเลยนะครับ <laughs> อันนี้เฮามาขึ้นบาทตี้สองก่อนนะครับ วันนี้เนี่ย เจ้ากุมารน้อยเนี่ย อันบาทตี้หนึ่งอยู่เพ่นะ หันก่อ อันตะวานี่มันโดนยุบลงบาทไปแล้วนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อัน ต๊ายวรรคตี้นึ่งของบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อมเนี่ย นี่เป๋นบาทตี้สองนะครับ บาทนึ่งอยู่เพ่นะครับ หันก่อ ลงด้วยเสียงตรีนะครับ น้อย น้อยนะครับ เป๋นเสียงตรียาว เนี่ย นี่เสียงตรียาวนะ ท่านจะลงเสียงตรียาวก็ได้ ตรีสั้นก็ได้นะครับ หันก่อ ก็แล้วแต่ ไอ้มิดเนี่ย ดูต๊าย วรรคตี้สี่ของบาทตี้สามเนี่ย มิดนะ อันนี้มิดเป๋นเสียงอันตรีสั้น หันก่อ ก็มิดตรีสั้นก็ได้ ตรียาวก็ได้นะครับ หันก่อ หันก่อ ก๋านนับเสียงตรีเนี่ย ท่านต้องนับแบบอัน <laughs> แบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ มิดนะฮะ มิดเนี่ย มิดนะ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้น้อย หันก่อ เนี่ย บางคนก็อันจะเอาอันเสียง <laughs> อันเสียงแบบอันไตลื้อ อันกับไตยองน่ะ เอามาใส่น่ะ มันบ่ใจ้นะครับ เสียงไตลื้อไตยองมันออกไปผิดแบบเปิ้นนะครับ มันบ่ใจ้อันเสียง อันนี้เฮาต้องนับเถิงอันเป๋นเสียงตรีแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ <laughs> หรือภาษาไทยนะครับ หันก่อ อย่างกำว่ามิดเนี่ย มิดเนี่ยนะครับ เฮามาดูกอยอันวรรคต๊ายวรรคเพเลยนะครับ หันก่อ เนี่ย อย่าง บ่ใจ้ว่าเอาอันเสียงอันนี้มาใส่นะครับ เนี่ย อย่างเช่นกำว่าอันเนี่ย หมดเนี่ยนะครับ หันก่อ เนี่ย หันก่อ อันนี้อันกำนี้อันภาษาสำเนียงไตยวนล้านนานะครับ เปิ้นออกเสียงจัตวานะครับ หมดนะครับ หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงเอกนะครับ หมดนะครับ หมด หันก่อ อันอยู่ไตยวนล้านนาเนี่ย เปิ้นออกเสียงจัตวานะครับ หมดเสี้ยงหมดสอย <laughs> แต่อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นอันออกปุ้นเสียงตรีเปิ้นนะครับ หันก่อ หมดเสี้ยงหมดซอย หมดเสี้ยงหมดซอยนะ <laughs> อันจะเอาอันเนี่ย จะอย่างเงี้ย เอาใส่ไม้ตรีแล้วก็มาใส่ตะเนี่ย <laughs> หมดเสี้ยงหมดซอยแล้วยังมาแตนมิดเนี่ย <laughs> บ่ได้นะครับ หันก่อ มันคนละอย่างกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้เปิ้น มันภาษาไทยเปิ้นบ่ได้นับเป๋นเสียงตรีนะครับ เปิ้นนับ <laughs> เปิ้นเสียงเอกนะ หันก่อ หันก่อ เปิ้น มันบ่ใจ้อะ มันเป๋นอันเสียงอันตรีแบบไตลื้อ บ่ต้องเอามาใส่นะครับ อันนี้คือฉันทลักษณ์ของอันไตยวนล้านนานะครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ท่านต้องฮู้ไว้นะครับ ห้ามเอาอันเสียงไตลื้อมาใส่นะครับ <laughs> โอเคนะครับ มิด มิด อันเนี้ย หันก่อ คิด อันเนี้ย มิด คิด หันก่อ โอเคนะครับ อันต่อไปนะครับ อันเนี้ย วรรคตี้นึ่งของบาทตี้สองเนี่ย บาทก้อมเนี่ย <laughs> ลงด้วยเสียงตรีนะ สั้นก็ <coughs> โต้ษที สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ ก็น้อยเป๋นเสียงตรียาวครับ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงจัตวานะ ก๋าน ก๋านเป๋นเสียงจัตวานะครับ หันก่อ ก๋าน วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ พาง อำพางนะครับ บ่ใจ้พลางนะครับ อำพาง อ่านเป๋นพอนะครับ พาง อำพาง อำพาง วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ ถ้อย เนี่ย ถ้อย โอเคนะครับ หันก่อ หันก่อ เนี่ย ถ้อย อันถ้อยนี่ก็เหมือนกั๋นนะ หันก่อ ต้องนับแบบอันเสียงโทเมืองนะครับ เสียงโทพิเศษของแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ ถ้อย มันมีตี้เดียวในโลกนะ เสียงถ้อยเนี่ย เออ หันก่อ อันภาษาไทยเปิ้นออกเสียงโทนะครับ โทปกตินะครับ ถ้อยนะครับ ตอบถ้อยนะ <laughs> อันไตลื้อกับไตยองเปิ้นออกเสียงเอกนะ ไอ้ถ่อยนะครับ ตอบถ่อย <laughs> ตอบถ่อยนะ <laughs> เอาละ เอาละ เอาแบบไตยวนเจียงใหม่นะครับ เนี่ย ได้แล้วนะ บาทก้อมเนี่ย สาวฮับเจ๊ากิ๋นข้าวหมากก๋อง บ่าวเตียวกองกิ๋นจิ๊กกะต้ม กิ๋นจิ๊กกะน้อย เนี่ย สาวฮับเจ๊าเสียงตรี อันนี้หันก่อ วรรคตี้หนึ่งเสียงตรีน้อย หันก่อ หันก่อ วรรคตี้สองลงด้วยเสียงจัตวานะ ก๋าน วรรคตี้สามลงด้วยเสียงสามัญนะ พาง <laughs> วรรคตี้สี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษ ถ้อย โอเคนะครับ ต่อไปเป๋นบาทตี้สามนะครับ หันก่อ วันนี้สลับกั๋นไปหน่อยนะครับ หันก่อ บาทตี้สามเนี่ย อันต๊ายวรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้นะ ได้สองเสียงนะครับ หันก่อ หันก่อ อันไปเป๋นเสียงอันสามัญนะครับ หันก่อ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยน้อย น้อย เป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองครับ น้อย น้อยนะครับ หันก่อ อันวรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงสามัญครับ ฮอยนะครับ ฮอย โอเคนะครับ ฮอยนะครับ วรรคตี้สี่นี่ลงด้วยอันเสียงตรีนะครับ มิด มิด เป๋นเสียงตรีสั้นตรีต๋าย อธิบายไปแล้วตะกี้นะครับ หื้อใจ๊แบบอันเสียงตรีแบบอันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หรือภาษาไทยนะครับ บ่จะเอาเสียงตรีป๋อมๆ ของอันไตลื้อกับไตยองมาใส่นะครับ เออ โอเคนะครับ ต่อไปบาทตี้หนึ่งนะครับ <laughs> บาทตี้หนึ่งมันศัพท์มันอยู่ในลุ่มเว้ยนะครับ โอเคนะครับ ก๋านตอบสยอง สยองเนี่ยมันเป๋นอันเสียงจัตวา แล้วก็หยองนะ หยอง สยอง สยอง มาเคยละ สยอง เป๋นเสียงจัตวา เปิ้นก็อันเดียวกั๋นนะครับ แบบเหมือนกับไอ้วรรคตี้หนึ่งของบาทตี้สามเนี่ย วรรคตี้หนึ่งบาทตี้สาม วรรคตี้หนึ่งของบาทตี้หนึ่งนี่อันเดียวกั๋นนะครับ จะหื้อเสียงสามัญก็ได้ จัตวาก็ได้ อันนี้เป๋นเสียงจัตวานะ หันก่อ วรรคตี้สองนี่ลงด้วยเสียงตรีนะครับ คิด สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ โอเคนะครับ คิด เป๋นเสียงตรีสั้นนะครับ บ่ใจ้เอาอันแบบ เอาหมด เอาสุด เอาอย่างหมู่น่ะ เอามาใส่นะ เป๋นเสียงอันตรีแบบเทียมๆ ของไตลื้อน่ะ เออ บ่ใจ้นะครับ เออ อันนี้มันเป๋นค่าวหงส์หิน ตี้เปิ้นนั้นสร้างมาตั้งแต่อัน 300-400 ปี๋มาแล้วนะครับ เปิ้นก๋ำหนดมาอย่างอี้นะครับ ว่าเปิ้นจะหื้อคิดเนี่ย หื้อมันเป๋นอันเสียงตรีแบบอันไทย ไทยหรืออันไตยวนเจียงใหม่นะครับ หันก่อ มันเป๋นอย่างนั้น บ่ใจ้เอาเสียงตรีแบบไตลื้อมาใส่นะครับ หันก่อ วรรคตี้สามนี่ลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมือง นี่ นี่ แม่ เนี่ย มันเป๋นอย่างไร บางตี้เปิ้นก็ใส่แค่ไม้โทนะครับ นี่มันเป๋นเสียงโทเมือง หรือโทพิเศษของอันเจียงใหม่นะครับ บางทีเอาเสียงโทใส่ บางคนเขาไม้โทนะ มันมีเสียงตรีก็ได้แล้วก็ <laughs> เสียงโทปกติก็มีนะครับ อย่างปี้ ตี้ อย่างเนี้ย บางคนก็เข้าใจ๋ผิด เอาไม้โทอย่างนั้นมาใส่นะครับ บ่ใจ้นะครับ <laughs> ทีนี้ต้องอันเสียงโทพิเศษโทเมืองเต้านั้นนะครับ หันก่อ นี่ <laughs> น้อยเจ้า อย่างพวกเนี้ยนะครับ หันก่อ บ่ใจ้เอาตี้ เอาปี้ เอาตี้ เอาอย่างนั้นมาใส่ เจ้นนะ อย่างพวกเนี้ย โอเคนะ อันเนี้ยมันอย่างว่ามันสับสนกั๋นไปหมดอะ <laughs> คนบ่ฮู้อีโหน่อีเหน่เนาะครับ หันก่อ ว่าหื้อพ่องก็ดีเหมือนกั๋นนะ อันวรรคตี้ 3 วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงอันเสียงสามัญแล้วก็ไป ไปเป๋นเสียงสามัญ ได้มา ทั้งหมดอะ ได้ทั้งหมดอะ หันก่อ ฉันทลักษณ์นะ เนี่ยคือฉันทลักษณ์ บาทตี้ 1 โยงเพนะครับ หันก่อ บาทตี้ 1 บาทตี้ 1 ลงด้วยอันวรรคตี้ 1 ลงด้วยเสียงสามัญหรือจัตวา วรรคตี้ 2 ลงด้วยเสียงตรีนะ สั้นก็ได้ ยาวก็ได้ หันก่อ อันคิดเป๋นเสียงตรีสั้นนะ หันก่อ นี่ อันวรรคตี้ 3 ต้องลงด้วยเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ อย่างเดียวนะครับ บ่ใจ้เอาไม้โทอย่างอื่นมาใส่นะครับ หันก่อ วรรคตี้ 4 นี่ลงด้วยเสียงสามัญนะ หันก่อ เนี่ย หันก่อ บาทก้อมก็ได้เลย หันก่อ น้อย น้อย บาทตี้ 3 ก็นี่ หันก่อ ได้มา ได้มา อันนี้คือสรุปแล้วไอ้สีชมพูเนี่ย มันตี้หมายไว้เนี่ย <laughs> เปิ้นบังคับเสียงนะครับ ต๋ามตี้ผมอธิบายไว้ตะกี้นะ โอเคนะครับนะ ทีนี้เฮามาดูความสัมพันธ์นะครับ หันก่อ ของแต่ละบาทละบาทนะ มันตี้เปิ้นฮ้องว่าค่าวนะ เปิ้นเยียะใดกั๋นนะครับ หันก่อ เปิ้นจะเอาต๊าย หันก่อ ของบาทตี้ 2 เนี่ย คืออันบาทก้อมเนี่ยนะครับ <laughs> บาทก้อมนะ ถ้อยนะ มาเอามาก้องกับอันต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 3 เนี่ย น้อย <laughs> น้อยถ้อย หันก่อ หันก่อ เปิ้นก็มาก้องอันนี้นะ หันก่อนะ ก้องก็หมายถึงว่าอันสัมผัสสระด้วยสระนั่นนะครับ หันก่อ สระไม้อะ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ ต๊าย กำต๊ายของบาทตี้ 3 เนี่ย มิตร เปิ้นก็มาก้องกับอันวรรคต๊ายวรรคตี้ 2 ของบาทตี้ 1 เนี่ย ของบาทตี้ 1 เนี่ย คิด เนี่ย แม่เป๋นยังไง คิดมิตรนะ โอเคนะ ก็คือสัมผัสสระนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ต๊ายของบาทตี้ 1 ไปนะครับ ไปนะครับ ไปนะ เปิ้นก็มาก้องกับอันต๊ายของวรรคตี้ 2 ของบาทอัน บาทก้อมเนี่ย บาทก้อมบาทตี้ 2 เนี่ย ไก๋ ไก๋ หันก่อ เนี่ย มันก็ก้องกั๋นอย่างอี้ไปเรื่อยๆ นะครับ หันก่อ ก้องมาเรื่อยๆ ตี้เปิ้นฮ้องว่าเจื้อกค่าวนั่นแหละ หันก่อ เจื้อกค่าว เจื้อกค่าว เจื้อกไก๋นะ เจื้อกค่าวอะ หันก่อ เปิ้นตัดออกเจื้อกออกไป มันก็เหลือก็ค่าวนะครับ ค่าวนะครับ หันก่อ ค่าว โอเคนะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของความสัมพันธ์ของแต่ละบาทนะครับ เปิ้นจะ เอาสระไปก้องกั๋นนะ ว่าก้องก็คือสัมผัสสระนะครับ ทีนี้เฮามาเอามาดูแต่ละวรรคแล้วครับ หันก่อ วรรค 1 วรรค 2 วรรค 3 วรรค 4 วรรคอะไรเนี่ย เฮามาไล่ก่อนนะครับ วรรค 1 วรรค 2 ของแต่ละบาทเนี่ย หันก่อ วรรค 1 วรรค 2 หันก่อ เปิ้นจะอันเน้นนะครับ โทษที เปิ้นจะเน้นหื้อมันสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะครับ หันก่อ แต่ถ้าสมมุติมันสัมผัสอันสระได้แล้วก็ดีนะครับ อย่างเช่นตั๋วเนี้ย น้อย ไอ้ถ้อย ไอ้เนี่ย อันนี้คือก๋านสัมผัสอันสระอันถ้อย หันก่อ ถ้อย หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ ถ้อย มันสระออย สระออย มันก็ดีไปนะครับ แต่ต้องเน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสแบบเนื้อเรื่องไปก่อนนะ อันเนี้ย อันบาทตี้ 3 เนี่ย วรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 ไปนะฮะ ตางไปยังไก๋ เออ อันนี้ก็อันสระได้มาละ เออ ก็ดีไปนะ ไงมา มันฟุกสัมผัสนะครับ บ่ใจ้ว่าเน้น เน้นหื้อมันสัมผัสนะครับ บ่ใจ้หาว่ามาเอามาสัมผัสนะครับ มันสัมผัสกั๋นไปเองนะ ไก๋ เออ นี่แม่ โอเคนะครับ อันนี้เนาะ สยอง เออ อันนี้ก็ฟุกสัมผัสหันก่อละ หันก่อ ของ ของ โอเคนะ วันนี้ฟุกสัมผัสนักนะ เออ โอเคนะ แต่หื้อเน้นมันเป๋นก๋านสัมผัสอันแบบเนื้อเรื่องนะ หันก่อ อันนี้ลอ เนิ่นจ๊า คาวคาง คา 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 คาวตาง คาวตาง หันก่อ อันนี้ถึงแม้ว่าบ่ใจ้อันเนี้ย สัมผัสอันสระนะครับ แต่ก็ใจ้สระนะครับ มันสระอา สระอาเหมือนกั๋นนะ หันก่อ ก็ถือว่าอันนี้มันมีตั๋วสะกด มันมีตั๋ววอแหวนสะกดนะครับ อันนี้ตั๋วงะ ตั๋วงองูสะกด หันก่อ อันนี้ถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เฮามาอู้เถิงอันวรรคตี้ 2 และวรรคตี้ 3 ของแต่ละบาทนะครับ เอาละ บาทตี้ 2 นี่ก่อนนะครับ บาทก้อมเนี่ย หันก่อ อันต๊ายของอันต๊ายของวรรคตี้ 3 เนี่ย มันจะต้องเหลียวมาหาบาทตี้ 2 เนี่ย ต๊ายวรรคตี้ 2 นี่เสมอนะครับ หันก่อ อันก๋านเนี่ย เออ นี่มันพาง หันก่อ อันนี้ก็คือเป๋นก๋าน เปิ้นฮ้องว่า <laughs> โบราณเปิ้นฮ้องว่าสัมผัสเลือน สัมผัสเทียมๆ นะครับ สัมผัส บ่าเดี่ยวเปิ้นฮ้องว่าเป๋นสัมผัสเพี้ยน แล้วก็หันก่อ ก็เปิ้นใจ๊กั๋นนะครับ ก๋านสัมผัสแบบนี้ หันก่อ อันนี้ อันก๋านนี่มันสะกดด้วยตั๋วนะนะ นอหนู รอเรือนั้น <laughs> ก๋านนะ หันก่อ อันนี้มัน อันพางนี่มันสะกดด้วยตั๋วงองะ งองู มันสระอาเหมือนกั๋น หันก่อ อันนี้เปิ้นถือว่าเป๋นก๋านสัมผัสเลือน สัมผัสเทียมๆ นะครับ หันก่อ <laughs> เปิ้นใจ๊กั๋นนะโบราณเนี่ย อันจะต้องเหลียวมาหาอันต๊ายวรรคตี้ 2 นี่เสมอนะ ยกเว้นไอ้กำนี้มันเป๋นอันเสียงจัตวาเนี่ย เปิ้นก็เอามาไว้ตังหน้านะครับ เพราะว่าอันตี้ตัดอันวรรคตี้ 3 นี่เปิ้นก๋ำหนดเป๋นเสียงสามัญนะครับ ไปลงเสียงอื่นบ่ได้นะครับ ก็ต้องเอาเสียงจัตวานั้นมาไว้ตังหน้า แล้วก็เอากำอะหยังก็ได้ตี้มันเป๋นอันเสียงสามัญน่ะ เอามาลงไว้ตรงนี้ แล้วก็ต่อแต่งหื้อเป๋นหัวหื้อโยงเหีย สุดแล้วแต่นะครับ แบบนั้น โอเค ก็ผมก็อธิบายไปหลายเตื้อแล้วนะครับ หันก่อ อันต่อไปวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของอันบาทตี้สามเนี่ย หันก่อ อันนี้ก็เปิ้นก็เน้นหื้อมันเป๋นก๋านสัมผัสนะ แบบเนื้อเรื่องก็ได้นะครับ หรือแบบสระก็ได้นะ อันนี้ฮอย ความฮอย ฮอย น้อย ฮอย เนี่ยมันสัมผัสสระได้ มันก็ดีไปนะครับ ถึงแม้ว่าบ่ใจ้ฮอยก็ได้ เป๋นอย่าง เป๋นความเนี่ยก็ยังได้นะ หมูความเนี่ย <laughs> ก็ได้นะครับ หันก่อ แต่หื้อมันลงเสียงสามัญนะ แต่หื้อมันเป๋นฮู้เรื่องกั๋นนะครับ ฮู้เรื่องกั๋น โอเคนะครับ อันวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งนี่ลอ อันนี้ก็เหมือนกั๋นกับวรรคตี้สองและวรรคตี้สามของบาทตี้สามเนี่ย หลักก๋านเดียวกั๋น จะเหลียวหาแบบสระก็ได้ หรือจะเหลียวหาแบบอันเนื้อเรื่องก็ได้ อันนี้ นี่ หันก่อ เหลียวแบบนี่ อันเหลียวแบบเนื้อเรื่องนะ มานี่ อันไหนความ อันนี้มัน บางคนก็อัน <laughs> ป้อครูสมัยนี้เนาะ น้อมวันตา ต้านตี้เคารพ <laughs> ขอน้อมนบ <laughs> มันไปตวยกั๋น <laughs> เอา ปั๊บ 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 ใส่โอ้ อันนี้เป๋นคิดนะ ก็บางคนก็เป๋นของกู้คิดมาสู่มุ่งมวลมิตร <laughs> นานไป <laughs> บ่ใจ้นะครับ มาเอาสระอิด สระอิดมาใส่ตรงนี้บ่ได้นะครับ มันเป๋นเสียงตรีนะ เนี่ย คิดนะ อันใต้วรรคตี้สามของบาทตี้หนึ่งเนี่ย เปิ้นก๋ำหนดแล้วว่าเป๋นเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ นี่ <laughs> อันนี้ เนี่ย น้อย ถ้อยเจ้า อย่างนี้นะ หันก่อ เปิ้นหื้อเป๋นตั๋วนี้นะครับ มันเกี่ยวกับก๋านจ๊อยนะครับ <laughs> บ่ใจ้ว่าอันเอาเสียงตรีมาซ้ำๆ กั๋นนี่ บ่ใจ้นะครับ ค่าวเปิ้นบ่มีครับ <laughs> ค่าวเปิ้นบ่ซ้ำกั๋นสัก ไปก้อยแล้วก็มันบ่ซ้ำกั๋นสักวรรคแล้วครับ หันก่อ อันเสียงอันเดียวกั๋นนะ บ่หื้อได้ซ้ำกั๋นในสักวรรคครับ โอเคนะครับ <laughs> อันนี้คือจ๋ำไว้ดีนะครับ หื้อลงด้วยเสียงเน้นเลยนะครับ <laughs> ว่าหื้อลงเสียงโทพิเศษโทเมืองนะครับ ได้แล้ว เอาละครับ เอาครับ เอาวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่นะ ของบาทตี้หนึ่งเนี่ย กับบาทตี้สามเนี่ย สมัยก่อนแล้วเปิ้น 100 ปี๋ตี้แล้ว แล้วเปิ้นถือว่าเป๋นอันวรรคเดียวกั๋นนะครับ จักอยู่ ก็จักอยู่นี่นานไปนะ บ่ฮู้ความฮอยเงียบมิด เนี่ย เปิ้นถือว่าเป๋นวรรคเดียวกั๋นนะ เมื่อ 100 ปี๋ตี้แล้วอะ เมื่อสมัยโฮงพิมพ์ป้อเลี้ยงเมืองใจ๋นะครับ เปิ้นพิมพ์ติดกั๋นนี่นะครับ มา โอเคนะครับ เปิ้นถือว่าอันบางครั้งมันจะสระ อันสัมผัสภายในได้ สัมผัสสระ สัมผัสอักษร โอเคนะครับ วันนี้มันมีสัมผัสก็เป๋นอย่างนั้น ก็วันบ่าเดี่ยวนี้เฮาแยกกั๋นเป๋นอันสองวรรค สองวรรคละ โอเคนะ ก็ แม่ โอ้ สำหรับอันวรรคตี้สามและวรรคตี้สี่ของอัน ของบาทก้อมเนี่ย ก็ใจ๊หลักก๋านเดียวกับอันวรรคตี้ 1 วรรคตี้ 2 เนี่ย จะหื้อเน้นเนี่ยเป๋นก๋านสัมผัสเป๋นเนื้อเรื่องเป๋นส่วนใหญ่ ถ้ามันอันสัมผัสอันสระได้ลอ เออ ก็ดีนะครับ หันก่อ อันนี้พางเนี่ย อันละอาย พางกับอายเนี่ยเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ สัมผัสเทียมๆ นะ อันเนี้ยเนี่ย อายมันสระอาเหมือนกั๋นนะครับ หันก่อ อันนี้สะกดด้วยตั๋วงองูนะไง งะ งองู อันนี้สะกดด้วยตั๋วยะ ยอยักษ์ หันก่อ หันก่อนะ โอเคนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ หันก่อ อายกับพางเนี่ย อันนี้มันเป๋นก๋านสัมผัสเลือนๆ นะครับ <laughs> โอเคนะครับ หันก่อ แต่ก็ใจ๊หลักก๋านแบบตังหน้าเพียงวรรคตี้ 1 วรรค 2 เนี่ย แต่ถ้าสมมุติมันสัมผัสกั๋นได้ก็ดี ก็ดี ดี <laughs> ก็ดีไป โอเคนะครับ หันก่อ เอาละ ทีนี้เฮาฮู้ละ เรื่องก๋านสัมผัสภายนอกภายในนะครับ <laughs> ระหว่างบาท ระหว่างวรรค <laughs> เออ ฮู้ไปหมดแล้วนะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามากอยแล้วครับ ลักษณะของค่าวโบราณเนี่ย ตี้ว่าเปิ้นจะม่วนนะ เปิ้นจะเน้นอยู่สามสี่อย่างนะครับ หันก่อ ตี้มันม่วนนะ ก็คือนึ่ง เอกส่งนะ เอกส่งเนี่ย สอง อักษรกู้นะ <laughs> เนี่ย เปิ้นจะสร้างเป๋นอักษรกู้ติดๆ กั๋น ติดๆ กั๋นเนี่ย แล้วมันจะม่วนไปเองนะ หันก่อ เปิ้นจะทำหื้อเป๋นสระกู้นะครับ สระกู้นะ ก็สระสองสระมาติดกั๋น หันก่อ โอเคนะ หันก่อ กำตี้มันเป๋นสระอันเดียวกั๋นนะ อันติดกั๋น ติดกั๋น หันก่อ มันจะม่วนไปเองนะครับ แล้วก็กำซ้ำม่วนนะครับ ซ้ำไปซ้ำมา บางครั้งมันก็มี บางครั้งก็บ่มี บ่เป๋นหยัง หันก่อ แต่ถ้ามันมีบ่อยๆ มันเมินๆ ก็ใส่กำแล้ว มันจะม่วนไปเองนะ อย่างเช่น ไปนู่น ไปนี่ อย่างเงี้ย <laughs> เหี้ย มักมาก มักน้อย อันเนี้ย มันก็เป๋นกำซ้ำม่วนนะครับ <laughs> โอเคนะครับ โอเค เอาละ ทีนี้เฮามาไล่กอยแล้วนะครับ หันก่อ เจ้ากุมารน้อย เจ้ากุมารน้อย อันนี้มัน อันกำ มาร สามัญ หันก่อ มันบ่มีเอกก็บ่เป๋นหยัง แล้วก็เว้นไปพ่องเนาะ เจ้ากุมารน้อย อันนี้แม้กระทั่งไอ้ถ้อยเนี่ย ถ้อยเนี่ยมันอยู่ตรงต้นวรรคไป หันก่อ เปิ้นก็เอาตอบไว้ หันก่อ เนี่ย มันตังหน้าบ่มีแล้วก็เอาตอบใส่ หันก่อ เนี่ย ตอบ <laughs> ตอบ ตอบนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ ครับ อันเอกส่งนั้นมันมีอยู่สี่แบบนะครับ ก็คือไม้เอกเสียงเอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ แล้วก็เสียงเอกนะ นี่เสียงเอกนะ แล้วก็เสียงโทนะครับ หันก่อ มีอยู่สี่แบบนะครับ หันก่อ โอเคนะครับ ตอบถ้อย แล้วก็อันเนี้ย ก๋านนะ แก้เก้อ อันนี้เนี่ย อันนี้เป๋นอันโทพิเศษ อันโทเมืองตังกู้ แต่เป๋นกำกู้นะ แก้เก้อ แก้เก้อนะ ไอ้แก้เก้อนะฮะ เป๋น ก ก นะ หันก่อ เป๋นอักษรกู้นะ หันก่อ อักษรกู้ หันก่อ แก้เก้ออำพราง ละอายตอบถ้อย ไอ้ตอบเนี่ย อู้ไปตะกี้ละ ไอ้ตอบเนี่ย ตอบนี่มันเป๋นอันเสียงเอกนะครับ หันก่อ เป๋นเอกส่งนะครับ เอกตอบถ้อยนะครับ ตอบถ้อย เอกส่งนะครับ ตอบส่งเสียงโทพิเศษโทเมืองนะ ถ้อย ว่าก๋านตางไป ไอ้ก๋านกับตางเนี่ยนะ หันก่อ อันว่าตึงก๋าเนี่ย ตึงตาเนี่ย ก๋าตาเนี่ยเป๋นสระ อันนี้เนี่ยหมดนะครับ หันก่อ เนี่ยเป๋นสระนะครับ หันก่อ เป๋นอันก๋านกับตางเนี่ยเป๋นก๋านสัมผัสเลือนนะครับ อันนี้สัมผัสด้วยสระหมดนะ ไอ้สามตั๋วนี่นะครับ หันก่อ ว่าก๋านตางเนี่ย โอเคนะครับ หันก่อ มีสองกู้นะครับ มีสองกู้ โอเคนะครับ หันก่อ อันนี้เป๋นก๋านสัมผัสสระนะครับ หันก่อ ยังไก๋บ่น้อย บ่นะครับ บ่อะ บ่นี่มันก็เป๋นไม้เอกเสียงเอกนะครับ บ่น้อย โอเคนะครับ ส่งเสียงน้อยเนี่ย เสียงโทพิเศษโทเมือง หันก่อ ฮู้เนี่ย แม้กระทั่งอยู่ตังหน้าไป ฮู้ หันก่อ เปิ้นก็เอาบ่ใส่ตังหน้าเนี่ย บ่ฮู้ เนี่ย แม้กระทั่งมันฮู้มันมาอยู่อันตรงไพ่ตั๋วตี้สองของวรรคไปเนี่ย หันก่อ เปิ้นก็เอาเอกส่งเข้าไปใส่ บ่ฮู้ ความหอย เงียบมิดนะ เงียบมิดนะครับ ไอ้มิดเนี่ยเป๋นเสียงตรีสั้นตรีสาย เปิ้นก็เอาเงียบนะ เงียบเนี่ยเป๋นเสียงโทนะครับ หันก่อ เนี่ย ก็ถือว่าเป๋นเอกส่งนะ เสียงโทนะ หันก่อ ก็บอกอู้ตะกี้แล้วก็บอกเสียงเอกเสียงโทนะครับ ไม้เอกเสียงเอก ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ไม้เอกเสียงโท อันนี้เป๋นเสียงโทนะ ตอบนี่เป๋นเสียงเอกนะ เงียบเป๋นเสียงโทนะ หันก่อ อันนี้ก็ถือว่าเป๋นเอกส่งนะ มิด <laughs> เงียบมิด โอเคนะครับ อันนี้ลอ อันบาทตี้ 1 เนี่ย สมสยองเนี่ย สมกับสยองเนี่ย หันก่อ สมสยองเนี่ยมันก็เป๋น ส ส ครับ หันก่อ เป๋นอักษรกู้อะ ไอ้สมสะนะ สมสะ สยองนะ สมสะนะ สยองนะ เป๋นอักษรกู้นะ เป๋นของกู้คิดนะ กู้คิดนะครับ กู้เนี่ยมัน <laughs> เนี่ย นี่บนเนี่ย หันก่อ ไม้เยาะนะครับ ตั๋วกะไม้เยาะนะ หันก่อ กู้มาเขียน อันนี้มันได้ มันเป๋นอันภาษากำอู้บ่ได้นะครับ มันเขียนเอาไม้โทมาใส่นะ กู้คิดนะ หันก่อ อันนี้เป๋นเอกส่งนะครับ เป๋นเสียงโทนะครับ กู้เนี่ย ไม้เอกนะครับ ไม้เอกเสียงโทนะครับ หันก่อ ก็จัก อยู่นี่ นี่มันเสียงโทพิเศษ ก็เอาอยู่ อยู่ตรงหน้าเนี่ย อยู่เนี่ย ไม้เอกเสียงเอกนะ อยู่นี่ <laughs> โอเคนะ เอกส่งนะครับ เอกส่ง <laughs> อยู่นี่ นานไป ลงกำว่านานไป อันได้อะไรมา อันก็ 3 บาท หันก่อ บาท แต่บาทเฮามาอู้เถิงละ โอเคละ เอา เฮามาดูแก้อี้ปอละ นึ่งเอกส่ง ไม่ใช่เอกส่ง เนี่ย อันเอกส่งนะครับ หันก่อ อันเอกส่ง อันเสียงตรี เอกส่งเสียงโทพิเศษ โทเมือง หันก่อ โอเคนะครับ อักษรกู้นะครับ สระกู้นะครับ แล้วก็ซ้ำม้วนนะ หันก่อ นั่นมันเป๋นยังไง เปิ้นจะเน้นหื้อมัน โทษที จะเน้นมันม่วนนะครับ หันก่อ ครับ ก็ต้านก็ฮู้แล้วนะครับ ว่าเขียนค่าวมันเขียนกั๋นอย่างอี้นะครับ หันก่อ ทีนี้เฮามาเล่าค่าวกั๋นต่อแล้วครับ หันก่อ อันต๋อนตี้แล้วเนี่ย วัสโลพญายักษ์เปิ้นก็ยกลูกสาวไปละ เฮ้อ จะเอาก่อ <laughs> ถามเจ้ากุมารน้อยนะครับ เออ วันนี้เจ้ากุมารน้อยเปิ้นจะตอบอะไรไหม เจ้ากุมารน้อย ตอบถ้อยเป๋นก๋าน แก้เก้ออำพราง ไอ้ปะละโฮงนี่อ่านเป๋นพอเฉยๆ นะ บ่ใจ้พลางนะครับ อำพราง แก้เก้ออำพราง ละอายตอบถ้อย ว่าก๋านตังไป <laughs> ก็ยังแก้เก้ออยู่นะครับ แก้เก้อว่ามันจะไปอยู่นะครับ ยังไก๋บ่น้อย บ่ฮู้ความฮอย เงียบมิด ยังบ่ฮู้เรื่องฮู้ราวเตื้อ มันยังเงียบมิดอยู่นะครับ เออ ก็ว่า ก็แก้เก้อไปนะครับ หันก่อ กั๋นสมสยอง เนี่ยก็คืออันถ้าจะ <laughs> มาฮักกั๋นอยู่กั๋นอยู่นี่ มาอยู่กั๋นอยู่กิ๋นกั๋นเนี่ย มาสมสยอง เป๋นของกู้คิด เออ ก็จักอยู่นี่นานไป เออ มันจะได้อยู่นี่ยาวแล้วมันบ่ไหวก็เพราะว่ามันมีธุระอยู่นะ ก็ไอ้ยาไหม จักเนิ่นจ๊า คาวตัง ไอ้เนี่ย ไอ้ตั๋วกะละโฮงอ่านเป๋นตั๋วคอเฉยๆ นะครับ เออ อ่านว่าคาวนะ บ่ใจ้คราวนะครับ อ่านคาวนะ คาวตังก็ไก๋ <laughs> อันดังหัวใจ๋เฮา เนี่ย ตั๋วละเนี่ย อันหื้อออกเสียงฮอนะครับ ถ้าเป๋นกำตี้มันเป๋นภาษาล้านนานะ หรือภาษาไทยร่วมกั๋นนะ ภาษาไทยบ้านเฮานะ อันเมืองเฮากับเฮานะครับ หันก่อ หื้ออ่านเป๋นเสียงฮอนะครับ หันก่อ ดังหัวใจ๋เฮาก็กึ๊ดว่าอั้น โอเคนะครับ หันก่อ ถ้ากลับมา จะขอฮ่วมฟั่น เนี่ย ฮ่วม หันก่อ ฮ่วม บ่ใจ้ร่วมนะครับ ฮ่วมฟั่น เป๋นกู้ปิงจม ลูกเต้า <laughs> ลูกเต้า กันต้านโป่งปั๋น ก็จักน้อมน้าวเป๋นกู้เจ้านาลี ข้ากั๋วแต่น้องเจ้าพลอยแสนสี มุขวดีจักบ่ฮักข้า เพราะเอกาต๋นบ่มีต๋าหน้า เหมือนคนกะนา ผากปัด นะ แม่ ผากปัด เออ มันหัวลีบกระเทียมลีบนะ <laughs> หัว ตั๋วกระเทียมลีบตั๋วเดียวนะ มันเป๋นไงมา เออ กั๋วเปิ้นบ่ฮักแกก็ เออ ครับ อันบทนี้มันก็จะจบลงไปกั๋นนี้ก่อนนะ ว่า อันมันก็จะต่อแถมยาวอยู่นะครับ บทนี้มันจะแถมหลายต๋อนอยู่กว่าจะหมดนะครับ หันก่อ ต่อกั๋น บทอันต๋อนหน้านะครับ เออ ต๋อนนี้เอาแค่นี้ก่อนนะครับ